วันหนึ่งที่การสะสมของ pm สองจุดห้า เกินมาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หลายจังหวัดนะคะ คืออาจจะลดน้อยกว่าเมื่อวาน แต่ว่ารายงานของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในช่วง เจ็ดโมงเช้าปรากฏพบ ยี่สิบแปด จังหวัดที่มีปัญหาค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ตอนกลางของประเทศที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามาช่วงสายสักหน่อยประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ ตรวจสอบจากแอปพลิเคชันเช็คฝุ่น ซึ่งรายงานกันแบบเรียลไทม์ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้พื้นที่ตอนกลางของประเทศค่อนข้างจะมีคุณภาพอากาศในระดับสีส้ม บางจุดเนี่ยเริ่มเข้มเป็นสีแดงกันแล้วนะคะ การจัดอันดับของแอป ไอ คิว Air ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยติดอันดับเมืองใหญ่อันดับเก้าของโลกค่ะที่คุณภาพอากาศเลวร้ายที่สุดในโลกของวันนี้ แต่ถ้าเกิดเรามาเจาะในรายละเอียดของแอปเช็คฝุ่นจะเห็นว่าจริงๆแล้ว ปัญหาจังหวัดที่หนักที่สุดของวันนี้ค่ะคืออ่างทอง การสะสมของ pm สองจุดห้า เฉลี่ยทั้งจังหวัดก็คือ เก้าสิบเก้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ รองลงมาจะเป็นที่นนทบุรีค่ะ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด กรุงเทพ เก้าสิบหกจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เดี๋ยวไปเจาะกันในพื้นที่ อ่างทองค่ะ ที่อำเภอไชโยค่ะ เขาจะสะสมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ รองลงมาก็คืออำเภอเมืองอ่างทอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ที่โพทองค่ะ นนทบุรีสะสมหนักที่อำเภอปากเกร็ด อำเภอเมืองและบางบัวทองตาม ลำดับนะคะ ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะ ค่าเฉลี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ย เก้าสิบ กว่าก็จริง แต่ถ้าไปเจาะรายพื้นที่จุดที่สะสมหนักที่สุดก็คือเขตหลักสี่ค่ะ หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาเป็นเขตดอนเมืองแล้วก็ยานนาวา อยากจะให้ดูที่ตั้งของไทย พี บี เอส สักหน่อยนะคะ แขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่สะสมกัน หนึ่งร้อยสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แดงฉานมีผลกระทบต่อสุขภาพกันแน่ๆค่ะคุณผู้ชมดูเป็นตัวเลขมันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่จากการสังเกตการของตัวเองด้วยตาเปล่าเมื่อเมื่อเช้าเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ามีฝุ่นละอองค่อนข้างมาก ฟ้าหลัวไม่สดใสเลยนะคะ แล้วก็อาการทางร่างกายเนี่ยมันออกมาในลักษณะของการคันที่ดวงตาด้วย แล้วก็เนื้อตัวร่างกายก็ค่อนข้างคันเหมือนกัน เรื่องนี้มีคำแนะนำจากกรมการแพทย์ค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้ ซึ่งนอกจากจะมีคำเตือน นอกจากนี้ยังมีคำเตือนของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีด้วยนะคะ เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศที่เริ่มจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะไปกระทบต่อสุขภาพของทุกคนโดยเฉพาะในเด็กเล็ก และเด็กที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคหอบหืดภูมิแพ้ต่างๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆมีอาการผิดปกติเนี่ยขอให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ขณะเดียวกันทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ยืนยันถึงความพร้อมในการรับมือปัญหาฝุ่นละอองอยู่แล้วด้วยค่ะ
เหล่านี้เนี่ยทางทางกระทรวงเรามีศูนย์เฝ้าระวัง มีศูนย์คอยเตือน นะครับ ในการที่จะปฏิบัติตัวในการเฝ้าระวังของผู้ที่ได้รับผลกระทบ เตือนว่าเวลาออกไป สัมผัสเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างไร หน้ากากอนามัยที่เป็น เก้าสิบห้าเนี่ยครับต้องใช้อย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเฝ้าระวังอยู่แล้วครับ สังเกตนะครับถ้าเมืองใหญ่ๆเนี่ย สาเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันเกิดจากการเผาไหม้การสันดาปจากเครื่องยนต์เครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆ จากโรงงานนะครับ จากเรื่องของ การจราจรบนท้องถนน สังเกตจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คุณผู้ชมช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคมเนี่ยการระบายอากาศยังค่อนข้างไม่ดีนะคะอาจจะเว้นแค่วันที่ สิบแปด ที่การระบายอากาศอาจจะดีขึ้นหน่อยนะคะทีนี้ในช่วงเวลาสัปดาห์นี้เนี่ยสภาวะใกล้พื้นผิวอากาศค่อนข้างปิดสลับเปิดค่ะก็เลยคาดการณ์กันว่าจะทำให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะทรงๆตัวนะคะแต่ว่าที่ต้องติดตามอีกประเด็นนั่นก็คือบรรดาจุดความร้อนทั้งหลายค่ะตอนนี้การตรวจสอบผ่านดาวเทียมจากนาซายังไม่พบจุดความร้อนที่จะสูงผิดปกติจากค่าความร้อนบนผิวโลกสักเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยบริเวณพื้นที่กทมอาจจะไม่พบก็จริงแต่ถ้าเกิดเราไปติดตามข้อมูลจากจิสด้าจะไปพบว่าพื้นที่การเกษตรเริ่มมีรายงานพบจุดความร้อนที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะโดยเฉพาะจะไปพบในช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วค่ะรายงานจุดความร้อนเนี่ยปีหกหกก็คือปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะคือหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดจากเดิมหนึ่งร้อยสองจุดณวันที่สิบเอ็ดธันวาคมพื้นที่ที่เริ่มพบมากก็คือนครสวรรค์อุตรดิตถ์และพิจิตรค่ะการเผาก็จะเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่การเกษตรนครสวรรค์เนี่ยเจอสิบเจ็ดจุดอุตรดิตถ์สิบหกจุดพิจิตรอีกสิบห้าจุดด้วยกันนะคะข้อมูลนี้อาจจะบอกได้เช่นเดียวกันว่าตอนนี้เราอาจจะต้องติดตามสถานการณ์การเผาในพื้นที่การเกษตรกันอย่างใกล้ชิดแล้วเพราะอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ปลูกอ้อยซึ่งบางส่วนเขาอาจจะตัดสินใจใช้วิธีการเผาเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะนี้ซึ่งก็เข้าสู่ช่วงหีบอ้อยตั้งแต่ สิบ ธันวาคมกันแล้วเช่นเดียวกันนะคะจริงๆรัฐบาลเคาะมาตรการช่วยเหลือตัดอ้อยสดมาแล้วนะคะ แปดพัน ล้านด้วยกันคือให้ราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ลดอ้อยไฟไหม้ให้มีราคาไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะให้เงินช่วยเหลือชาวอ้อยชาวไร่อ้อยที่เขาตัดสดตันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็จะหักอ้อยไฟไหม้ตันละ สามสิบ บาทไปให้กับคนตัดสดด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนี้ชาวไร่อ้อยเขาก็ยังไม่ได้เงินส่วนนี้นะคะก็เลยเริ่มออกมาทวงถามกันแล้วว่าจะจ่ายให้ได้เมื่อไหร่ซึ่งถ้าเกิดว่าจ่ายล่าช้าอีกเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของชาวไร่อ้อยให้เขาไปเผาเพื่อจะได้เร่งตัดอ้อยเข้าหีบซึ่งอาจจะไปกระทบต่อฝุ่นละอองขนาดเล็กให้เพิ่มขึ้นในระยะนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ